ผู้พี่ส่ง
อ้าวพี่วุฒิสวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้ตั้งหลายอันนะให้วังเลยนะ
มาทำอะไรครับเนี่ย
พี่อยากเปิดบัญชีเงินฝาก
ไปเยอะๆนะ
เตรียมให้ลูกไปเรียนต่อซะหน่อย
พ่อ ฝากที่ไหนก็เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันนะครับ เขาใช้บริการเรา
มันทำให้เราช่วยสังคมได้มากขึ้น ช่วยให้ผู้คนลืมตาอ้าปาก ช่วยทำให้ชีวิตของใครหลายคนดีขึ้น
ขอบคุณลูกค้าออมสิน ขอบคุณค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ขอบคุณนะที่มาช่วยกัน
สนับสนุนรายการโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่คุยทะลุจอ FactsTalks นะครับต้องบอกว่า ธนาคารเป็นลูกค้าธนาคารออมสินได้ช่วยสังคมนั่นคือเรื่องจริงนะครับเพราะท่านดูแลคนส่วนใหญ่คนที่ underprivileged จำนวนมากที่สามารถเข้าถึงการเงินได้ยากนะครับ ถ้าไม่ใช่แบงก์ออมสินนะครับเอาละครับวันนี้เราจะไปพูดคุยผมได้เรียนเชิญท่าน ศาสตราจารย์ กิตติคุณศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณนะครับซึ่งถือว่าท่านเป็น อดีตกรรมการปปช.ที่เป็นตาชั่งที่เที่ยงธรรมที่สุดท่านหนึ่งนะครับเป็นเปาบุญจิ้นเมืองไทยนะ วันนี้ผมได้เรียนเชิญท่านมาพูดคุยเรื่องกรณีเขากระโดงนะครับว่า จากที่ คุณไพศาลพืชมงคลขออนุญาตที่เอ่ยนามหรือแม้แต่อธิบดีบุญเชิดคิดเห็นได้พูดไว้มากมายแล้วก็เป็นข้อสรุปที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ แต่วันนี้ที่ผมจะคุยกับท่านอาจารย์วิชานั้นเนื่องจากว่าท่านเองก็เป็นผู้ที่ดูแลคดีนี้มาตั้งแต่ต้นสมัยเป็นกรรมการปปช.ว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องของที่คุณ ไพศาลช่วยมาให้ความรู้กับคุณผู้ชมไปหลายๆช่องด้วยกันหลายๆสถานีด้วยกันนะครับ ครับช่วงนี้เรียนเชิญท่าน วิชามหาคุณครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
กราบขอบคุณครับท่านอาจารย์ครับที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะเลยทั้งผมด้วยนะครับท่านอาจารย์ครับ ก็มีประเด็นเรื่องเขากระโดงที่คุณไพศาลออกมาบอกเนี่ยแต่ท่านอาจารย์วิชาเนี่ยสามารถในฐานะช่วงนั้นเป็นกรรมการปปช.ดูแลเรื่องคดีนี้เช่นกันเนี่ยนะครับ ท่านก็เคยให้ความเห็นมาเมื่อ1 ปีที่แล้วนะ กรมที่ดินเนี่ยต้องเพิกถอนโฉนดเท่านั้นให้เป็นไปตามคำสั่งศาลฎีกา จะมาใช้มาตรา 61 บังคับไม่ได้นะเพราะฉะนั้นทางออกที่ดีที่สุดต้องปฏิบัติตามศาลนะกรณีผู้ใช้พื้นที่เขากระโดงปัจจุบันนั้น ถ้าทางออกก็คือไปขออนุญาตเช่าใช้พื้นที่จากการรถไฟ ตามความเห็นที่คุณไพศาลเช่นกันและอดีตอธิบดีกรมที่ดินให้ความรู้กับคนทั่วไปเพิ่มเติมนี่ก็คือว่า สามารถเพิกถอนโฉนดโดยเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดได้เลยนะไม่จำเป็นว่าโฉนดนั้นถือโฉนดถือครอบครองโฉนดแล้ว ไม่สามารถทำอะไรได้นะแสดงความเป็นสิทธิ์เป็นเจ้าของไม่ได้ถือว่าเป็นโมฆะนะเพราะว่าถือว่าอาจจะออกโฉนดโดยมิชอบนะ มาตรา61เนี่ยไม่สามารถทำได้ต้องปฏิบัติตามศาลฎีกาเท่านั้นนี่คือความเห็นอย่างที่ท่านอาจารย์วิชาเคยให้ความเห็นมาเมื่อปีที่แล้วที่เราคุยรายการกัน นะรัฐมนตรีมหาดไทยนี่อาจจะโดนมาตรา30ที่ต้องสั่งเพื่อที่ เรียกว่าคล้ายๆนายกยิ่งลักษณ์จำนำข้าวเนี่ยนะ รวมถึงเรื่องรางวัดการรถไฟเนี่ยจัดทำแล้วมีค่าใช้จ่ายเนี่ยมีการจัดทำรางวัดเรียบร้อยแล้วจะอ้างว่าไม่รู้จุดไม่รู้หมุด ที่ดินเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายไป 1.2 ล้านแต่ก็ไม่มีใครพูดถึงนะ การโฉนดออกที่ออกโดยมิชอบเนี่ยกรมที่ดินเนี่ยไม่ต้องรับผิด นะแต่เจ้าหน้าที่ที่ออกโฉนดเนี่ยในยุคนั้นเนี่ย น่าจะต้องรับผิดโทษแน่นอนนะน่าจะต้องมีโทษแน่นอน อดีตทิบดีที่ไม่เพิกถอนโฉนดก็จะมีโทษไปด้วยนะครับถือว่าละเว้นปฏิบัติหน้าที่นะครับ ผู้ถือโฉนดปัจจุบันที่เขากระโดงนั้นไม่สามารถเรียกความเสียหายเพราะถือว่าเป็นการ ออกโฉนดโดยมิชอบเนี่ย 7-8 ข้อที่ผมได้ฟังมาเนี่ยครับท่านอาจารย์วิชาในฐานะที่ดูแลคดีนี้มาช่วงเป็นกรรมการปปช.ตั้งแต่ต้นเนี่ยท่านอาจารย์มีความเห็นในเรื่อง 7-8 ข้อที่ผมได้เรียนถามท่านอย่างไรครับเรียนเชิญครับ
ก็เห็นด้วยทุกประการเลยครับ เพราะว่าผมก็เคย
อืม อืม
ดำเนินการในการไต่สวนนะครับสมัยที่ทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการปปช.อย่างที่
ครับ
ได้พูดเมื่อสักครู่นี้นะ
แต่ผมได้คุยไปแล้วครับครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่คุณไพศาลได้ให้ แนวความคิดไว้เนี่ยนะในเชิงกฎหมายเนี่ยอย่างละเอียดเลยนะเพราะว่า
ครับ ครับ อา
ท่านก็คลุกคลีกับวงการ เรื่อง การออกโฉนดหรือว่าการกระทำโดยมิชอบนะในการ
ครับ ครับ
ออกโฉนด ที่ดินอันเป็นที่สาธารณประโยชน์เนี่ยนะท่านก็ได้
ครับ
มีองค์ความรู้นะจะเรียกว่าอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะ
อืม
แล้วมาอีกท่านหนึ่งก็คือท่านอดีตอธิบดี
ครับ คุณเชิด
บุญเชิดนะ
อา
เพราะว่าท่านได้ให้ เรื่องระเบียบนะของกรมที่ดินเอาไว้อย่างละเอียดเลยนะฮะ
อืม
ต้องไปอ่านฮะในระเบียบของกรมที่ดินเนี่ยนะว่าถ้าเผื่อเกิด
ครับ ครับ
กรณีที่ออกโฉนดโดยไม่ชอบแล้วเนี่ยนะกรมที่ดินจะต้องปฏิบัติอย่างไรอะไรอย่างไรนะผมคงไม่พูดซ้ำนะเพราะว่า
ครับ ครับ อาๆ
สิ่งที่ท่านได้ให้ความคิดมาหรือว่าได้ เอาในเชิงปฏิบัติเนี่ยนะของหน่วยงานเนี่ยเอามาให้เห็นภาพเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะพูดคือว่า
อืม ครับ
การให้การรถไฟเนี่ยหรือ กรมรถไฟสมัยนั้นเนี่ยนะมีอำนาจในการที่จะใช้ที่ดินผืนนี้ได้นะ
ครับ
ก็เพราะว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านได้ออกเป็น
ครับ
พระบรมราชโองการนะ
อืม
พระบรมราชโองการเนี่ยถ้าเป็นในสมัยปัจจุบันก็เทียบเท่ากับพระราชบัญญัติเลยนะเพราะว่าเป็นอำนาจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม อืม
ใน สมัยสมบูรณาญาสิทธิราชนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า นี่แหละเป็นกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะว่าเขากระโดงเนี่ยนะครับ
อืมๆ
5,000 กว่าไร่เนี่ยนะ
5,083 ไร่เนี่ยเออ
นั่นแหละฮะเท่าไหร่ก็ตามที่ท่านยกให้เนี่ยนะให้การรถไฟเนี่ยเพื่อใช้นะในกิจการของการรถไฟโดยเฉพาะ
เออ อืม ครับครับ ครับ
ได้มีการสำรวจเรียบร้อยแล้วล่ะนะว่า
อืม อืม
หินนะฮะที่ อยู่ที่ภูเขานั้นเนี่ยเป็นหินที่จะใช้สำหรับการวางรางรถไฟนะทั่วประเทศนะครับไม่ใช่เฉพาะที่แถวนั้นที่บุรีรัมย์เท่านั้นนะ
ก่อสร้างทางรถไฟอืมๆ อา อ๋อ เออๆ
หินเหล่านั้นเนี่ยนะเป็นหินที่มีประโยชน์มากแล้วก็ เราก็จะเห็นได้ว่า บุรีรัมย์ก็รู้กันดีนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า
อืม
ทางคุณชัยชิดชอบนะฮะกับทางตระกูลของท่านเนี่ยก็ได้รับสัมปทานในการระเบิดหินนะครับนะฮะ
ครับ
เพื่อที่จะมา สร้าง
สร้างรางรถไฟอืม
ทางรถไฟเนี่ยแหละนะ
อืมครับ
ก็คือบริษัทศิลาชัยเนี่ยนะ
อืม
ก็เป็นที่รู้กันดีอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
จะอ้างว่าไม่รู้คงไม่ได้หรอกนะครับ
อืม
แล้วก็ที่ ในการไต่สวนเนี่ยเราก็พบว่าพอมาถึงสมัยรัชกาลที่6เนี่ยท่านก็ออกเป็นพระราชกฤษฎีกาเพื่อกำหนดรายละเอียดนะฮะว่า
ครับ อืม ครับ
พื้นที่ที่จะ มีขอบเขตเหล่านี้เนี่ยนะเพื่อจะใช้ในกิจการรถไฟเนี่ยจะใช้อย่างไรอะไรยังไงส่วนคนที่อาศัยอยู่ก็ถือว่าอาศัยนะครับไม่ได้มี
อืม ไม่ใช่มีครอบครองอืมอืม
กรรมสิทธิ์นะฮะไม่มีเด็ดขาดเลยนะฮะให้อาศัยอยู่เป็นการชั่วคราวแหละนะเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เขาต้องการที่จะใช้เป็นที่
อืม ครับ
ระเบิดหินแล้วก็เอาไปทำทางรถไฟเนี่ยก็ต้องออกจากที่ดินผืนนั้นนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในที่สุดแล้วเราก็ พบว่ามีคนเข้าไปอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากแล้วก็ทางเมื่อทางการรถไฟเนี่ย
ครับ
ยังมีข้อสงสัยนะฮะก็เลยมีการร้องเรียนคนที่ร้องเรียนก็คือสหภาพการรถไฟนะครับ
อืม
เพราะว่าเขาทนไม่ไหวอะนะว่าเอ๊ะทำไมมายึดครอง
อืม อืม
เขากระโดงซึ่งเป็นมรดกของแผ่นดินเนี่ยนะเราจะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้
อืม ครับ ครับ
ก็คือ ไม่สามารถจะไปออกโฉนดอะไรได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสมัยต่อมาซึ่งมีการนำไปออกโฉนดเนี่ย
อืม
คนที่รู้ดีที่สุดก็คือนอกจากการรถไฟแล้วก็คือ กรมที่ดินเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยไม่สามารถจะออกโฉนดได้
อืม
เมื่อ นำขึ้นคดีขึ้นไปสู่ศาลนะซึ่งหลังจากที่ผมได้มีการไต่สวนแล้วก็ส่ง
ครับ
เรื่องไปให้ทางการรถไฟเขาดำเนินการใช่ไหมครับการรถไฟเขาก็ไป
ครับ ครับ
ดำเนินการฟ้องร้องนะ
อืม
เพื่อให้ออกไปจากที่ดิน
ครับ
ที่เป็นมรดกของแผ่นดินอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ในที่สุดแล้วก็ไปถึงศาลฎีกาศาลฎีกาก็วินิจฉัยแล้วว่าที่ดินนั้นเนี่ย
อืม ครับ อืม
ที่ยกให้เนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ทางการรถไฟต้องไปดำเนินการจัดการเพื่อให้เป็นไปตาม
อืม
พระบรม
ราชโองการ
ราชโองการนะพระบรมราชโองการเลยนะฮะพูดให้ถูกต้องนะฮะ
อืม ครับ ครับ ครับ
พระบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป
พระบรมราชโองการนี่ ของรัชกาลเกล้ารัชกาลที่5
็นพระราชเจตนารมณ์ของท่านเลยนะเป็นพระราชประสงค์ของพระองค์ท่านเลยที่จะต้องการให้
อืม ครับ ครับ
ที่ดินผืนนี้เนี่ยเป็นที่ดินสาธารณประโยชน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถจะไปออกโฉนดได้เช่นเดียวกับที่ผมทำคดีที่คลองด่านเหมือนกัน
อืม
นะ
เออ
ที่ดินที่คลองด่านที่สมุทรปราการน่ะก็เช่นเดียวกัน
ครับ
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรง ออกมีพระบรมราชโองการเหมือนกันให้ที่ดินผืนนั้นเนี่ยนะฮะที่มาต่อมาสร้างไอ้บ่อบำบัดน้ำเสียเนี่ยเป็นที่ดินที่
อืม อืม ครับ ครับ
เป็นที่สาธารณประโยชน์นะใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินใช้เพื่อประโยชน์ของบุคคลทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นอยู่สมุทรปราการหรือว่าอะไรก็ตาม
ครับ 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 อืม
เขาเรียกว่าเป็นที่ทิ้งขยะนะเพราะฉะนั้นต่อมาเมื่อมี
อืม
นักการเมืองนะฮะไปบังคับให้คนไปออก ให้กรมที่ดินเนี่ยไปออกโฉนดเพราะฉะนั้นโฉนดอันนี้ก็เป็นโฉนดที่ใช้ไม่ได้ครับต้องดำเนินการเพิกถอนนะครับ
อืม อืม
ในกระบวนการทั้งหมดเนี่ยนะก็มีลักษณะคล้ายๆกันแหละนะ
อืม อ๋อ
ก็เอาเป็นว่า สุดท้ายก็คือหมายความว่ากรมที่ดินเมื่อได้ไป ทราบนะเมื่อทราบเรื่องนะจากการรถไฟนะที่การรถไฟเขาไปรังวัดที่ดินมาครบถ้วนแล้วนะ
อืม นั่นสิครับอืม
อย่างที่คุณ
ไพศาล
ไพศาลได้อธิบายให้ฟังนะก็คือ
ครับ
ไปดำเนินการมาเรียบร้อยแล้วว่าผังที่ดินนั้นเป็นที่
อืม
ตรงไหนบ้างนะจุดตรงไหนที่จะต้อง ยึดกลับมาเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยเพราะฉะนั้นสุดท้ายก็คือหมายความว่าต้องไปเพิกถอน
ครับ อืม
โดยไม่จำเป็นว่าจะต้องไปเที่ยวฟ้องร้องคดีอะไรกันอีกหรือไปใช้มาตรา 61 นะของประมวลกฎหมายที่ดินนะฮะเพื่อที่จะไปตั้งคณะกรรมการนะฮะ
อืม ซึ่งนี้ท่านอาจารย์วิชาพูดไว้ชัดเจนแล้วมาตรา 61ใช้ไม่ได้ต้องตามคำพิพากษาศาลฎีกาอย่างเดียวถูกไหมฮะท่านพูดไว้นานแล้วเรื่องเนี้ย
ไปดำเนินการไต่สวนอย่างนั้นอย่างนี้ เอาอย่างนี้แล้วกันกลับไปอ่าน
เออ
ท
เออี่
ท่าน อาจารย์ไพศาลท่านได้โพสต์นะแล้วก็พูดหลายครั้งนะ
ครับ ครับ
พูดย้ำแล้วย้ำอีกแล้วก็ยังแถม อธิบดี อดีตอธิบดีกรมที่ดินคุณบุญเชิดได้พูดไว้นะก็เป็นอันจบละผมว่ามันจบแล้วครับนะครับ
บุญเชิด เออ เออ เออ
ครับ
เพราะฉะนั้นความผิดต่างๆที่ออกโฉนดในสามารถ ในยุคนั้นเนี่ยก็พวกนี้กลุ่มพวกนี้ต้องรับผิดรับโทษหมดใช่ไหมครับท่านอาจารย์ครับ
ผมจะไม่พูดว่ารับผิดหรือรับโทษหมดอ่ะก็เอาง่ายนี้ก็แล้วกันออกโฉนดโดยไม่ชอบเนี่ยนะผม
อืมอืม เออ เออ
ได้ส่งเรื่องให้ศาลนะทั้งศาลอาญาแผนกคดีทุจริตหรือศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยเยอะแล้วนะที่เล่นงานหรือว่าดำเนินการเพื่อที่จะเอาผู้ที่ไปออกโฉนดโดยไม่ชอบเนี่ยนะ
ครับ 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 เออ ครับ ครับ ครับ
จัดการเพื่อให้เป็นไปตามหลักการของกฎหมายครับขอบคุณครับ
ครับ ท่านอาจารย์ครับอีกนิดหนึ่งครับทางออกเนี่ยที่เคยแนะไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติเขา ยอม ออกจากพื้นที่แล้วก็ไปขอ การรถไฟเช่าช่วงใช้ต่อเนี่ยอันนี้ยังเป็นทางออกยังได้อยู่ครับ
ก็เป็นข้อแนะนำก็เป็นไปตามที่คุณไพศาลแนะนำนะ
ครับ ครับครับครับ
อธิบดีบุญเชิดก็แนะนำไว้
อืม
ก็เป็นไปอย่างนั้นอ่ะแล้วมันก็มีหลายเคสที่เป็นที่สาธารณประโยชน์แล้วก็ไปเช่าได้นะครับถ้าหากว่าไม่ได้มีเจตนาทุจริตชั่วร้ายหรือไม่มีเจตนาในทางที่จะยึดเอามาเป็นของตัวเอง
เออ เออ ครับ ครับ แล้วก็อยู่ในดุลพินิจของการรถไฟด้วยว่าจะให้เช่าหรือไม่ถูกไหมครับ
ก็ ขึ้นอยู่กับการรถไฟซึ่งเป็นเจ้าของแล้วนะฮะในขณะนี้ครับ
อืม นะครับครับ ครับ วันนี้ได้ความรู้จากอาจารย์เพิ่มขึ้นในเรื่องของพระบรมราชโองการนี่เทียบเท่ากับพระราชบัญญัติเลยนะก็เหมือนกับเป็นกฎหมายที่ปกครองเลยนะครับในเรื่องของ
ครับ ครับก็ท่านใช้อำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการท่านใช้
ทรัพย์สินมรดกราชทาน ครับ
อำนาจครบถ้วนนะในการออก
ครับครับ
พระบรมราชโองการเนี่ย
ครับเพราะมัน
ก็เหมือนกับการออกโดย
พระราชบัญญัติ
สภานิติบัญญัติในสมัยนี้นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะเป็นอย่างอื่นไปได้ถูกไหมครับท่านอาจารย์ครับถ้าอย่างนั้น
ไม่มีทางครับไม่มีทางแล้วนะครับครับ
ครับ อันนั้นเรื่องพวกนี้ก็เรื่องข้อโต้แย้งก็คงจะไม่มีโอกาสที่จะไปต่อสู้อะไรแล้วล่ะเพราะมันจบทุกอย่างมัน
ครับ
จบสมบูรณ์แล้วถูกไหมต้องเป็นไปตามอย่างที่ คุณไพศาลได้สรุปไว้แล้วอย่างที่ท่านได้ความเห็นชอบว่า
ครับ ไปฟังคุณไพศาลอีกทีกันแล้วกัน
เองเป็นด้วยเลย ครับครับ
ไปฟังคุณไพศาลซ้ำอีกได้ครับเพราะว่าแกพูดไว้หลายหนแล้วก็โพสต์ใน
ครับ ครับ
Facebook วันนี้ก็โพสต์ครับครับ
เออ
ไปดูได้ครับ
โพสต์เริ่มพูดแบบมั่นใจแล้วให้ความรู้เต็มๆกับประชาชนนะวันนี้ต้องกราบคุณท่านอาจารย์ที่มาให้ความรู้กับผมและรายการคุยทะลุจอนะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์เป็นคุณมหาศาลนะเพราะอาจารย์พูดเรื่องนี้ไว้เหมือนกันเมื่อปีที่แล้วนะแต่ก็ยังมีการต่อสู้กันอยู่ดิ้นรนกันอยู่นะท้ายที่สุดก็ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตาม
ใช่ ใช่ครับ
พระบรมราชโองการล้นเกล้ารัชกาลที่5นะครับ ก็เทียบเท่ากับพระราชบัญญัติสมัยนี้แหละอย่างที่อาจารย์ให้ความรู้ไว้ต้องกราบคุณแล้วเป็นอื่นไปไม่ได้ว่างั้นเถอะนะครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ ครับถูกต้องครับ
ต้องกราบคุณท่านอาจารย์วิชาเป็นอย่างสูงครับท่านครับ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณครับท่านครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือศาสตราจารย์วิชามหาคุณนะครับ ต้องบอกว่าเป็นท่านคือเปาบุญจิ้นเมืองไทยเนี่ยนะในความเที่ยงธรรมนะทุกอย่างที่ท่านจับเนี่ยท่านจะไม่มีลำเอียงไม่มีเทคไซด์พูดไปตามตัวบทกฎหมายและความที่จะต้องเป็นนะเพราะนั้นก็ มั่นใจได้ครับที่ท่านอาจารย์วิชาพูดมาเนี่ย แล้วก็ท่านก็เห็นด้วยเต็มที่กับคุณไพศาลพืชมงคล แล้วก็อธิบดีบุญเชิดคิดเห็นนะครับก็ถือว่าอันนี้เป็นบทสรุปที่เรานำมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ท่านอาจารย์วิชาเคยพูดเรื่องนี้ไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเรื่องของ จะไปใช้มาตรา61ไม่ได้นะเพราะว่าเป็นคำสั่งคำพิพากษาศาลฎีกาแล้วต้องเป็นแนวทาง คำพิพากษาศาลฎีกาเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นโฉนดที่ออกมาต่างๆนี่ก็ถือว่า บังคับใช้ไม่ได้นะก็ ต้องไปพูดคุยกันนะแล้วเท่าที่ฟังสรุปนี่คือกรมที่ดินไม่มีสิทธิ์ไม่มี ความที่จะต้องเข้าไปรับผิดชอบเรื่องกลางที่จากโฉนดที่ออกโดยมิชอบเนี่ยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Follow บนแพลตฟอร์มที่เรามีอยู่นะครับต้องขอบคุณท่านที่ติดชม แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
บีคอนโด ชีวิตทันสมัย มีสไตล์ในแบบของคุณ Be Happy คือความสุขที่อยู่รอบตัวคุณ Be Smart เป็นสไตล์ในแบบคุณ Be Healthy อยู่ท่ามกลางความสดชื่นได้ทุกวัน สนใจดูรายละเอียดได้ที่ www.absestate.co.th
อ้าวพี่วุฒิสวัสดีครับ
ดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
พี่อยากเปิดบัญชีเงินฝาก เตรียมให้ลูกไปเรียนต่อซะหน่อย
พ่อ ฝากที่ไหนก็เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันนะครับ เขาใช้บริการเรา
มันทำให้เราช่วยสังคมได้มากขึ้น ช่วยให้ผู้คนลืมตาอ้าปาก ช่วยทำให้ชีวิตของใครหลายคนดีขึ้น
ขอบคุณลูกค้าออมสิน ขอบคุณค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ขอบคุณนะที่มาช่วยกัน
กว่า 4 ทศวรรษที่บริษัทบางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัดมหาชน เคียงคู่ดูแลสุขภาพคนไทย จากรุ่นแห่งความสำเร็จไปสู่รุ่นแห่งอนาคต เรามุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการรักษาพยาบาล และระบบการให้บริการอย่างต่อเนื่อง โดยในปัจจุบันบางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัดมหาชน ได้ดำเนินกิจการโรงพยาบาลเอกชน ภายใต้ 4 แบรนด์โรงพยาบาล ได้แก่ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล โรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอล โรงพยาบาลการุณเวช โดยแบ่งออกเป็นโรงพยาบาล 15 แห่ง และโพลีคลินิก 2 แห่ง ครอบคลุม 9 จังหวัดในประเทศไทย และ 1 เมืองในสปป.ลาว โดยโรงพยาบาลในเครือของเราสามารถรับส่งต่อผู้ป่วยระหว่างกัน รวมถึงส่งต่อเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ได้อีกด้วย กลุ่มโรงพยาบาลของเราเพียบพร้อมไปด้วย ศูนย์การแพทย์เฉพาะทางครบวงจร ที่มีเครื่องมือและเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัย ได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพ ทั้งในระดับประเทศและระดับสากล ทั้งในศูนย์การแพทย์ทั่วไป ตลอดจนศูนย์การแพทย์เฉพาะทางตติยภูมิ รวมถึงศูนย์ดูแลสุขภาพแบบองค์รวม เกษมราษฎร์ Better Life จากการมุ่งมั่นให้บริการอย่างมีคุณภาพ พร้อมบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญนั้น BCH ดูแลและรักษาผู้ป่วยได้มากกว่า 4 ล้านคนต่อปี รวมถึงเป็นเครือโรงพยาบาลเอกชนที่มีผู้ประกันตนมากที่สุดในประเทศไทย เพราะเราให้ความสำคัญกับผู้ป่วยเป็นอันดับแรก ภายใต้สโลแกน ดูแลใกล้ชิด สนิทเหมือนญาติ นอกเหนือจากการดำเนินกิจกรรมทางธุรกิจแล้ว บริษัทมีเจตนารมณ์ในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน ใส่ใจผลกระทบต่อผู้ป่วย พนักงาน สังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี และเติบโตอย่างยั่งยืนไปพร้อมๆกัน ด้วยมาตรฐานรางวัลจากองค์กรต่างๆ มากมาย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจแก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่ม BCH จะมุ่งมั่นทุ่มเทในการดำเนินธุรกิจบนพื้นฐานของหลักการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน อันจะนำไปสู่การเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนตลอดไป บริษัทบางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัดมหาชน ดูแลใกล้ชิดสนิทเหมือนญาติ
บีคอนโด ชีวิตทันสมัย มีสไตล์ในแบบของคุณ Be Happy คือความสุขที่อยู่รอบตัวคุณ Be Smart เป็นสไตล์ในแบบคุณ Be Healthy อยู่ท่ามกลางความสดชื่นได้ทุกวัน สนใจดูรายละเอียดได้ที่ www.abesestate.co.th
กว่า 4 ทศวรรษที่บริษัทบางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัดมหาชน เคียงคู่ดูแลสุขภาพคนไทยจากรุ่นแห่งความสำเร็จไปสู่รุ่นแห่งอนาคต เรามุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการรักษาพยาบาลและระบบการให้บริการอย่างต่อเนื่อง โดยในปัจจุบันบางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัดมหาชน ได้ดำเนินกิจการโรงพยาบาลเอกชน ภายใต้ 4 แบรนด์โรงพยาบาล ได้แก่ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล โรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอล โรงพยาบาลการุณเวช โดยแบ่งออกเป็นโรงพยาบาล 15 แห่ง และโพลีคลินิก 2 แห่ง ครอบคลุม 9 จังหวัดในประเทศไทย และ 1 เมืองในสปป.ลาว โดยโรงพยาบาลในเครือของเราสามารถรับส่งต่อผู้ป่วยระหว่างกัน รวมถึงส่งต่อเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ได้อีกด้วย กลุ่มโรงพยาบาลของเราเพียบพร้อมไปด้วย ศูนย์การแพทย์เฉพาะทางครบวงจร ที่มีเครื่องมือและเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัย ได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพ ทั้งในระดับประเทศและระดับสากล ทั้งในศูนย์การแพทย์ทั่วไป ตลอดจนศูนย์การแพทย์เฉพาะทางตติยภูมิ รวมถึงศูนย์ดูแลสุขภาพแบบองค์รวม เกษมราษฎร์ Better Life จากการมุ่งมั่นให้บริการอย่างมีคุณภาพ พร้อมบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญนั้น BCH ดูแลและรักษาผู้ป่วยได้มากกว่า 4 ล้านคนต่อปี รวมถึงเป็นเครือโรงพยาบาลเอกชนที่มีผู้ประกันตนมากที่สุดในประเทศไทย เพราะเราให้ความสำคัญกับผู้ป่วยเป็นอันดับแรก ภายใต้สโลแกน ดูแลใกล้ชิด สนิทเหมือนญาติ นอกเหนือจากการดำเนินกิจกรรมทางธุรกิจแล้ว บริษัทมีเจตนารมณ์ในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน ใส่ใจผลกระทบต่อผู้ป่วย พนักงาน สังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี และเติบโตอย่างยั่งยืนไปพร้อมๆกัน ด้วยมาตรฐานรางวัลจากองค์กรต่างๆ มากมาย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจแก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่ม BCH จะมุ่งมั่นทุ่มเทในการดำเนินธุรกิจบนพื้นฐานของหลักการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน อันจะนำไปสู่การเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนตลอดไป บริษัทบางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัดมหาชน ดูแลใกล้ชิด สนิทเหมือนญาติ